พัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมวันดินโลก และพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในกิจกรรมวันดินโลก และร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนางรัชนีโพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม นายเอกชัยนิติกรวรากุล นายกเทศมนตรีตำบลหนองสาหร่าย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม ณ แปลงโคกหนองนาโมเดลของนายบรรเทากระต่ายทอง บ้านหนองปริก หมู่ที่สาม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เจ็ด หน่วยงานภาคีเครือข่าย ระดับอำเภอ ระดับตำบล นายเอกชัยนิติกรวรากุล นายกเทศมนตรีตำบลหนองสาหร่าย ประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลหนองสาหร่าย กิจกรรมเอามื้อสามัคคีเกี่ยวข้าว หมักตอซังบำรุงดิน สู่มาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืน เนื่องในวันดินโลก ณ แปลงโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมเอามื้อสามัคคีปลูกพืชผักที่หลากหลายทางชีวภาพ ณ แปลงโคกหนองนาโมเดล จังหวัดกาญจนบุรีมีเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน สิบสาม อำเภอ อำเภอละหนึ่งตำบล รวม สิบสาม ตำบล ซึ่งในวันนี้ได้กำหนดการประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองสาหร่าย และจัดกิจกรรมเนื่องในงานวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใส่ใจมาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืน
แล้วก็ต้องเงยหน้ามองกล้องแล้ว
นายมองกล้องนิดนึงนายเดี๋ยวมันไม่สมองค์ประกอบครับหนึ่ง
เกี่ยวเกี่ยวนิ้วโป้
เฮ้ยมันเน้น
มาพี่อ้อย
ทำไมเลย
ประชาสัมพันธ์ได้เลย
ครับหนึ่งสอง
นี่นะครับหนึ่งสองสามครับครับหนึ่งสอง